อ่อนแอเกินไปแล้ว คนที่แข็งแกร่งกว่าฉันบนโลกนี้ไม่มีอยู่อีกแล้วงั้นเหรอ อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เทพปีศาจฟอมบัส เฮ้ยไม่คิดเลยว่าจักรวรรดิจะล่มสลายเพราะเจ้าขยะพันนี้ หือ อะไรกัน ความรู้สึกราวกับเกิดหลุมในอกนี่ ฉันกำลังสิ้นหวังอยู่งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฉันคนนี้เนี่ยนะ พอกันที ฉันเบื่อชีวิตนี้เต็มทีแล้ว เวทเกิดใหม่ เปิดใช้ นั่นสินะ เกิดในอีกพันปีข้างหน้า โลกพันปีข้างหน้า วิทยาการเวทมนต์จะต้องก้าวหน้ายิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน เวทเกิดใหม่ หวังว่าโลกอีกพันปีข้างหน้าจะไม่ฉันสนุกมากกว่านี้นะ ทำงาน หืม ดีละ ดูเหมือนเวทเกิดใหม่จะทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาสินะ หืม ว้าว เมืองนี่นา เอาละ ลองไปดูดีกว่า อ้าวฮึบ ตัวฉันเมื่อชาติก่อนนั้น ได้ฝึกทั้งวันทั้งคืน และค้นคว้าวิจัยมาตลอด เพื่อจะเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด จนวันหนึ่ง ผู้ที่มีพลังพอเทียบเทียมกับฉันนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว โดนพวกขุนนางรังควาน ไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างฉันอีก การที่ชำนาญเวทอยู่คนเดียวมันก็ดีหรอก แต่สายคิดคนเวทขึ้นมาใหม่นี่สิ ไม่มีคู่ต่อสู้พอที่ฉันสามารถใช้มันได้เต็มที่เลย จนกลายเป็นว่าฉันนั้นแสวงหาผู้ที่แข็งแกร่งจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่พวกที่ว่าก็ไม่เจอที่ไหนเลย เทพปีศาจฟอนบัสที่กล่าวกันว่าแข็งแกร่งขนาดทำลายล้างจักรวรรดิได้ ก็เสร็จการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฉันนั้นจึงต้องตัดสินใจจบชีวิตโดดเดี่ยวอันน่าเบื่อนี้ลง และเปิดใช้งานเวทเกิดใหม่ที่เตรียมเอาไว้ก่อนแล้ว ฉันนั้นจึงได้แสวงหาในชีวิตใหม่ณโลกพันปีให้หลัง อ้าวฮึบ ฮ่า ว้าว เมืองใหญ่จังนะ ถ้าคนเยอะขนาดนี้แล้วก็บางที อาจจะมีก็ได้นะ คนที่แข็งแกร่งอยู่กับฉันน่ะ หืม อะไรน่ะ นั่นมัน ยะ หยุดนะ เฮ้ย เห็นไหมนะพวกตัวประกอบทั้งหลาย เขาไม่ชอบอยู่ไหนไม่เห็นหรือไง เอ๊ะ อะ อะไรของแกน่ะ คิดจะไฟกับเราแก๊งอลันสามหน่อชาชาเหรอ ใจกล้านี่ว่าแก โอ้จะเอาเหรอ สำเร็จจะได้วัดพลังแล้ว ดีละ เข้ามาเต็มที่เลย จะตัวประกอบหมายเลขหนึ่ง ลองทดสอบเวทด้วยร่างกายนี่ดีกว่า มากวนประสาทกันนักนะ อยากเจ็บตัวนักใช่ไหมไอ้หน้ารอ จะซัดให้เป๋เลยคอยดูวัชชา Quick move ฮึบ โอรา เฮ้ย ไม่นะลูกพี่ เอ๊ะว้า ลูกพี่ ดูเหมือนเวทเสริมพลังกายจะใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาสินะเนี่ยเฮ้ยเสียงหล่อแบบ คลื่นพลังเวทเมื่อกี้ นี่จะหมอนั่น ชิ เป็นผู้ใช้พลังเวทอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้เป็นใช้เวทอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะเอ้ยทำไงดี
อะไรกันเจ้าพวกนี้ ไม่รู้จักเวทเริ่มต้นอย่าง Quick Move อย่างนั้นเหรอโอ้ยกระจอกจังสมแล้วที่เป็นตัวประกอบ
หมับเขาให้ฮะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นผู้ใช้เวทหรือเปล่า ถ้าจับบีบคอไว้แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสิ
Rise Power จงเกียร์ไปซะไอตัวประกอบหมายเลข2ฮึบ อะ
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันหมายถึงอะไร Rise Power แค่เวทเสริมร่างกายทั่วไปเองนะ ไม่รู้จริงเหรอสมแล้วที่เป็นตัวประกอบอ้าวฮึบ ปัง อยากทำเสียงเอฟเฟกต์อย่างนี้เลย เอาละเสร็จไปสอง ต่อไปเป็นนายเหรอ
อย่าเข้ามานะ
เป็นแค่พลังเวทบกพร่องแท้ๆพลังเวทบกพร่องนั่นเหรอ อะไรล่ะนั่น
อย่าทำใครเสือแค่เห็น
คลื่นพลังของ
แกก็รู้แล้วเฟ้ย เป็นพลังเวทที่ต่ำของต่ำในหมู่ผู้ใช้เวทพลังเวทตกข้อไงล่ะไม่รู้เลยก็น่ารอ ตกใจก็สินะฉันเองก็เข้าใจเพราะฉันเองก็เป็นผู้ใช้เวทเหมือนกันเฟ้ยแถมยัง เป็นผู้ที่ถูกกระเตือนพลังเวทอีกด้วย เป็นไงล่ะกลัวสิ
นะนั่นมัน แย่แล้วหนีเร็วเข้าไม่มีทางสู้พลังเวทสมบูรณ์ได้หรอก พลังเวทสมบูรณ์งั้นเหรอ แต่ไม่สิพลังเวทนั่น เดี๋ยวนะหรือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นในพันปีตอนที่ฉันไม่อยู่พลังเวทใหม่ ฮะแข็งแกร่งงั้นเหรอเจ้าหมอนั่น
เพลิงเอ๋ยจงมารวมกันที่มือของข้า
โอ้ลายเวทด้วย
ละรีบหนีเร็วเข้า จงกลายเป็นหอก
Fire Spear เหรอ
ไม่ใช่เวลาไปสังเกตอย่างใจเย็นนะ จงเผาผลาญศัตรูนะ
อ่ะฮะ Freeze Nova
ฮะอ่ะไอ้เดี๋ยว
เสร็จไปสามเข้านี้ตัวประกอบก็หมดแล้วสินะ เฮ้ย อ่อนแอ เจ้าพวกนี้มันอ่อนแอเกินไปแล้ว เมื่อกี้คือพลังเวทสมบูรณ์ ก็แค่พลังเวทสีขาวชัดๆเลยนี่ เฮ้ยส่วนฉันพลังเวทบกพร่องงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ที่ฉันได้มาในชาตินี้ก็คือสีพลังเวทที่เหมาะสมกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด พลังเวทสีทองไม่ใช่เหรอ เมื่อชาติก่อนฉันก็พลังเวทสีนี้นี่ พลังเวทจะมีการแบ่งประเภทออกไปเป็นสีๆจะสามารถแยกแยะได้จากคลื่นตอนที่ปล่อยเวทมนต์ เป็นสีพลังเช่นสีแดงสีฟ้าสีม่วง และจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ที่ชายคนนั้นใช้เมื่อกี้คือพลังเวทสีขาว เป็นพลังเวทที่ใช้ง่ายสำหรับมือใหม่แต่ขีดจำกัดจะต่ำ แต่ดูเหมือนโลกนี้จะเรียกว่าพลังเวทสมบูรณ์ ส่วนทางฉันที่เป็นพลังเวทสีทองดูเหมือนจะโดนเรียกเหยียดว่า พลังเวทบกพร่องสินะ เพราะอะไรกันนะ ค่ะ คือว่า ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน เธอนี่เก่งใช้ได้เลยนะ ฉันน่ะตกใจแทบแย่เลยล่ะ เอ๊ะ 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 เป็นอะไรไปหรอ เอ๊ะ เลือดกำเดาออกนี่นา เป็นอะไรไหมน่ะ ไม่เป็นไร เอาเดี๋ยวนะ เจอแล้ว แตนแตนฉันจะเช็ดให้เอง ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆสิ ไม่เป็นไรนะ ว้า โอ้ วะ วะ รักก็คือรัก ว้า โทษทีนะ หอมจริงๆ จะจริงด้วย ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่ ฉันมีชื่อว่าลาล่า ลาล่าอัสคานอสน่ะ แล้วเธอล่ะ ฉันเหรอ ฉัน นั่นสินะ คูเลปักต้า นี่เป็นชื่อที่แปลงมาจากชาติก่อนนิดหน่อย ครู ฝากตัวด้วยนะ ทางนี้ก็เช่นกันลาล่า นี่หรือว่า พรุ่งนี้ครูก็จะไปโรงเรียนเวทมนต์โรเซนลีปลาด้วย เอาละครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับจอมเวทเกิดใหม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากมีต่อก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ อ๋อ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า คนเขียนเขา เอ้ย คนแปลเขาจะมีแบบแปลมาอีกเปล่า แต่ถ้ามีผมก็จะพยายามทำให้นะครับ อ๋อ แล้วก็ ที่สำคัญ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปตรงตามที่บอกคราวก่อนก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีว่าผมยุ่งๆกับงานนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรมาก ถึงปกติผมจะไม่ค่อยทำงานก็เถอะ อ๋อ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วก็บ๊ายบาย ฉันนั้นได้แสวงหาในชีวิตใหม่ณโลกพื้น นั่นแครอท เอ้ยไม่ใช่ นั่นมัน ฟักยู พูดผิด คิดจะไฟกับพวกเราแก๊ง สามโหน่งชาชาชางั้นเหรอ ใจกล้านี่ว่า ถุยล้อเล่น คิดจะไฟกับพวกเราแก๊งอลันสามหน่อเหรอ ใจกล้านี่ว่า โห ขนาดถึงพวกเราจะเป็นตัวประกอบแต่พวกเราก็เท่นะ จริงๆ โอ้ จะเอาเหรอ สำเร็จ จะได้วัดพลังไว้เกิน ไปแล้ว ฟักยู พูดผิดอีกแก เอาแล้ว มาเป็นคำพูดแล้ว จะพากไงดีวะเนี่ย เมื่อกี้คือพลังเวทสมบูรณ์ ก็แค่พลังเวทสีขาวชัดๆเลยนี่ ส่วนฉันพลังเวทบกพร่องงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ที่ฉันได้มาในชาตินี้ก็คือพลังเวท ที่เหมาะสมกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด ขอโทษ พูดผิดอีกแล้ว พลังเวทสีทองไม่ใช่เหรอ เมื่อชาติก่อนฉันก็ พูดผิดอีกแล้ว นี่มันอะไรกัน
เป็นอะไรไปเหรอ เอ๊ะ เฮ้ยคำเดา พูดผิดอีกแล้ว
คูเล ปักตาเลปตาเลปตาปปะตะปะทุย เฮ้ย นี่เป็นชื่อที่แปลงมาจากชาติก่อนนิดหน่อย ครู ฝากตัวด้วยนะ ทางนี้ก็เช่นกัน ลาล่า นี่หรือว่าพรุ่งนี้ครูก็จะไปโรงเรียนเวทมนต์ โซ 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 โซป้าดิ